เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ ในกลุ่มของเมนูเครื่องจิ้มกันแล้วนะครับ เครื่องจิ้มไทยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับ 1. น้ำพริก 2. หลน 3. น้ำจิ้มครับ วันนี้ตัวพื้นหลักเราเป็นกุ้งนะครับ แล้วมีการปรุงรสอื่นๆเพิ่ม เราก็จะเรียกว่าหลนกุ้งครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นปูเค็ม เนื้อปูปลาอินทรีเค็ม แฮม ก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไปนะครับ ยกเว้นอยู่อย่างเดียว ถ้าเป็นกะปิ เราจะไม่เรียกว่าหลนกะปิ เราจะเรียกว่ากะปิคั่วครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและปริมาณของหลนกุ้งกันครับ เรามาเตรียมเครื่องกันนะครับ พริกนะครับ 3 สี เราจะตัดขั้วทิ้งนะครับ แล้วก็หั่นเป็นท่อนนะครับ ขนาดประมาณเซนกว่าๆครับ หอมแดงนะครับสำหรับใส่ใน ตัวหล่นนะครับ ซอยไว้ครับ เรามาโขลกส่วนผสมกันนะครับ เริ่มจากพริกไทยครับ ตามด้วยรากผักชีครับ ตามด้วยเต้าเจี้ยวขาวครับ ตามด้วยหอมแดงครับ ตามด้วยเนื้อกุ้งครับ และข้าวหมากครับ ท้ายกะปิเล็กน้อยครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องหลนกันครับ ขั้นตอนการต้มทำหลนนะครับ เราก็จะเอาหัวกะทินะครับ ใส่ลงไปนะครับ ประมาณ1ทัพพีครึ่งนะครับ แล้วก็เคี่ยวให้แตกมันครับ ในขณะรอแตกมันนะครับ ผมก็จะเอาส่วนนี้นะครับ ที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับนำมาผสมกับกะทิส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาคลายตัวครับ เวลาคนลงไปปุ๊บเขาก็จะไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ เราก็จะดูตรงจุดที่เขาเดือดนะครับ ถ้าเขามีน้ำมันขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเราใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่รอให้กะทิแตกมันเนี่ยหลนของเราก็จะไม่เงาสวยครับ สังเกตดูนะครับ ตัวรอยปะทุนะครับ มีน้ำมันใสๆไหลออกมานะครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับ เราจะนำเครื่องที่เรา โขลกเมื่อสักครู่ที่ละลายกับกะทิแล้วนะครับ ใส่ลงไปผัดครับ ตามด้วยเนื้อกุ้งครับ แล้วก็กะทิส่วนที่เหลือครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเติม พริกนะครับใส่ลงไปต้มครับและหอมแดงครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครับ พอข้นเดือดได้ที่นะครับเราปิดไฟนะครับแล้วก็ใส่น้ำมะนาวกับน้ำมะกรูดเล็กน้อยนะครับให้เขาไปตัดรส แล้วเดี๋ยวเรามาดูจัดเสิร์ฟกันครับ เสร็จแล้วนะครับหลนกุ้งนะครับหนึ่งในกลุ่มเครื่องจิ้มนะครับที่มีกะทิเป็นส่วนผสมนะครับหลนมีชื่อเปลี่ยนไปตามเนื้อสัตว์หรือวัตถุดิบหลักที่เราใส่เข้าไปนะครับเช่นวันนี้เราใส่กุ้งเราเรียกว่าหลนกุ้งครับถ้าเป็นเต้าเจี้ยวขาวเราจะเรียกว่าหลนเต้าเจี้ยวครับหลนเราจะทานกับผักสดเท่านั้นไม่ทานกับผักสุกนะครับลองทำกันดูนะครับ